เวลาเราคว่ำอย่างนี้ครับทุกคนสังเกตนะเขย่าครับ หูฟังก็จะไม่ตกลงไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะเปิดในเรื่องของการโทรเสียงต่างๆครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมีโหมดอะไรต่างๆนะครับเราเราสามารถเข้ามา setting ได้ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ วันนี้เพื่อนๆเนี่ยก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็มีหูฟังราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็น inter brand เนาะจากทาง Xiaomi เป็นรุ่น Redmi Buds สี่ Lite นั่นเองครับ ซึ่งหูฟังรุ่นนี้บอกเลยครับว่ามีความน่าสนใจทั้งเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ มีการลดเสียงรบกวน แล้วก็หูฟังรุ่นนี้ครับเสียงเนี่ยถือว่าดีเลยครับ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ในกล่องครับก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งาน แล้วก็สายชาร์จที่เป็น Type C นะฮะ นี่แล้วก็ตัวเคสนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนาะซึ่งการดีไซน์ตัวเคสครับรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์ตัวเคสออกมาได้สวยนะ มีความโค้ง มีส่วนโค้ง ส่วนมนนะครับผมด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบผิวเรียบเนาะไม่มีรอยต่อเลย แล้วก็มีความบางมีความเบาขนาดกระทัดรัดนะครับพกพาสะดวกเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นพอร์ตชาร์จที่เป็น Type C นั่นเองครับด้านล่างก็จะเขียนว่า Redmi ด้านบนตรงนี้ก็จะเขียนว่า Redmi เช่นเดียวกันนะ สำหรับการเปิดครับก็จะเหมือนกับเปิดฝามาอย่างนี้เลยนะครับซึ่งค่อนข้างสวยนะสำหรับการดีไซน์ เวลาเราเปิดนะครับหรือว่าทำการ connect เนี่ยตรงนี้ครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีไฟแสดงผลนั่นเองครับมาดูที่ด้านในกันบ้างครับ เมื่อเราเปิดมาแล้วครับ เราก็จะเจอหูฟังสองอัน ซึ่งการจัดเก็บหูฟังและก็การชาร์จเนี่ยมันถูกวางไว้อยู่ในแนวทะแยงครับทุกคนสังเกตดูนะแต่ผมจะเงียบนะ เห็นไหมครับ การดึงนะครับของแท่นชาร์จถือว่าแน่นเลยครับ แล้วก็การเก็บครับมันจะสไลด์ลงไปอย่างนี้ครับนี่นะเวลาเราคว่ำอย่างนี้ครับทุกคนสังเกตนะเขย่าครับ หูฟังก็จะไม่ตกลงไปนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะ การดีไซน์ความกระชับความทนทานนะผมมองว่ารุ่นนี้ค่อนข้างดีเลยครับ นี่ ปึ๊บแล้วก็มาดูที่หูฟังกันต่อครับ สำหรับตัวหูฟังครับก็ดีไซน์มาได้สวยครับ ตรงนี้ครับสังเกตดูครับว่ามันจะโค้งมากกว่าหูฟังเวลาเราเห็นปกตินะซึ่งมันดีอย่างหนึ่งครับเวลาเราใส่เนี่ยมันจะเข้ากับร่องหูของเราพอดีครับมันจะล็อกตรงนี้เลย เวลาเราเอาไปวิ่งหรือว่าเอาไปออกกำลังกายเนี่ยมันจะไม่หลุดครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับน้ำหนักก็เบาด้วยนะครับหูฟังข้างหนึ่งเนี่ยหนักเพียงแค่ สามจุดเก้าสอง กรัมเท่านั้นเองครับนอกจากการดีไซน์น้ำหนักเบาแล้วครับรุ่นนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ Driver Dynamic สิบสองมิลลิเมตรครับทำให้เสียงเนี่ยคุณภาพเนี่ยถือว่าดีเลยครับทั้งเสียงเบสนะครับแล้วก็เสียงสูงเนี่ยมีความใสขึ้นนั่นเองครับรุ่นนี้เนี่ยเชื่อมต่อกับบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับระยะการทำงานครับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สิบ เมตรครับส่วนแบตเตอรี่ครับก็อืดๆเลยนะครับจะอยู่ที่ สามสิบห้าบวกสามร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับใช้งานยาวๆนะครับเฉพาะหูฟังเนี่ยถ้าสมมติเราชาร์จเต็มแล้วเนี่ยใช้งานยาวๆ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยครับส่วนถ้าใช้พร้อมกับเคสเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับรุ่นนี้เนี่ยยังกันน้ำที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ครับ ก็คือประมาณโดนเหงื่อโดนฝุ่นใส่วิ่งออกกำลังกายอย่างเงี้ยสบายนะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับให้โดนน้ำโดยตรงเนาะสำหรับการสั่งงานครับรุ่นนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเรากดสองครั้งอย่างนี้นะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะกดสองครั้งเป็นการเล่นเพลง หรือว่าเป็นการหยุดเพลง แล้วก็เป็นการรับสายครับ แต่ถ้าสมมติเราแตะสามครั้งครับปึ๊บปึ๊บเป็นการเลื่อนเพลงถัดไปนะครับ หรือว่าเป็นการวางสายนั่นเองครับ ก็คือกดฝั่งนี้เป็นการเลื่อนเพลงถัดไป กดฝั่งนี้เป็นการเลื่อนเพลงกลับมานะฮะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรากดสัมผัสแบบนี้พร้อมกันครับ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วิเนี่ย จะเป็นการเปิดหรือว่าปิดโหมดเวลาแฝงต่ำนั่นเองครับ ยังมี เอ ไอ ช่วยในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนด้วยครับ ทำให้การสนทนาการคุยโทรศัพท์เนี่ยมีเสียงที่ดีขึ้นนั่นเองนะฮะ จากที่ผมเอาไปลองครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ หรือว่าการฟังเพลง การเอาไปดูหนังเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยทำได้ดีเลยครับ เมื่อเราเปิดหูฟังออกอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ที่มือถือของเราครับ ก็จะแสดงสถานะนะครับ แบตเตอรี่นะครับผมของหูฟังซ้ายขวา แล้วก็แบตเตอรี่ของเคสนั่นเองครับ และเราเนี่ยสามารถเข้าไปเช็คต่างๆนะครับ เข้าไป setting ตั้งค่าได้ในบลูทูธเลยนะครับ ปัดลงมาครับ เปิดบลูทูธเลยครับ หลังจากนั้นครับให้เรากดมาที่การตั้งค่าครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถจะเปิดในเรื่องของการโทรเสียงต่างๆครับ และนอกเหนือจากนั้นเรายังสามารถค้นหาหูฟังของเราได้ด้วยนะครับ นี่ คือมันมีโหมดการค้นหาหูฟังให้กับเราด้วยครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างโอเคเลยนะ กับราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่สามารถค้นหาหูฟังแต่ละข้างอย่างนี้ได้เลยนะ อ่า ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีโหมดอะไรต่างๆนะครับ เราเราสามารถเข้ามา setting ได้ มีโหมดเวลาแฝงต่ำให้กับเราด้วยสำหรับการที่ผมเอาไปเล่นเกมครับ อันนี้ยอมรับเลยครับว่าผมค่อนข้างทึ่งนะ สามารถเอาไปเล่นเกม อาร์ วี พูดคุยกับเพื่อนนะครับในทีมเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยครับ เสียงชัดดี แล้วก็การ delay คือน้อยมากๆครับ ความรู้สึกผมนะ ตอนที่ผมไปเล่น Free Fire เนี่ย feeling ครับผมกดแล้วมันก็ยิงเลยอ่ะ ได้ยินเสียงเหมือนกันเลย ไอ้ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็ผมค่อนข้างชอบนะ ถือว่าถ้าชอบไปเล่นเกมเนี่ยโอเคเลยนะครับผมไหวใช้ได้เลย แล้วก็เสียงเบสถือว่าโอเค เสียงสูงนะครับก็มีความใสใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็การสั่งงานต่างๆก็คือเป็นการสัมผัสนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ กับเทคโนโลยีที่เขาใส่ให้กับเราในหูฟังราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่สิ่งที่เราได้คือ inter brand นะครับ ก็คืออย่าง Xiaomi ก็คือมีศูนย์บริการต่างๆ คุณภาพของหูฟัง ฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่อึดๆเนาะ รุ่นนี้ผมมองว่าถ้าเทียบกับราคาเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยทำการกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับ แนะนำตรงมาที่ เจ ไน ทุกสาขาครับ หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไน โฟน Facebook เจ ไน โฟน ครับ เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับ วันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
J ไน J ไน เรารับประกันห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมันรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย